ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื่อนี้กะมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่าเกี่ยวกับปฏิทินจีนเพิ่นว่าเนาะค่ะกะเพิ่นกะแนมเห็นเลขค่ะเลขอยู่ปฏิทินจีนเป็นสีออกสีดำๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่า หูเมื่อขึ้นมาเพิ่นกะว่าเพิ่นอยากเห็นปฏิทินจีนค่ะกะภรรยาเพิ่นก็เลยว่าปฏิทินจีนอยู่บ้านก็มีค่ะเพิ่นว่าอยู่บ้านเฮาก็มีปฏิทินจีนเพิ่นว่าเอามาเบิ่งแล้วก็ตรงกันค่ะ กับความฝันของลุงแปงค่ะ ตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะความฝันของลุงแปงสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันค่ะครับสวัสดีค่ะลุงแปงค่
อ่าโชคดี
ค่ะ
ะ
ทุกคน
สวัสดีค่
ค่ะกราบส
โชคให้มาทุกคน
ะ
วัสดีค่ะลุงแปงค่ะ
โชคให้มาทุกคนก่อน
ค่ะมันนี่กะมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะลุงแปงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมลุงแปงเพิ่นสิฝันจังใดกะให้ลุงแปงนี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะคุณลุงฝันจังใดค่ะ
มือมือ มาพันแป้งอะไรเงี้ยพากันยางไปก็ก็เอาเลขแล้วเอาเลขมาพากันไปเอาเลขไปสนทนากันกับไปไปที่สิ้นจีนเขาว่านะ
ค่ะ
ไปสิ้นจีนมันเห็นบอกคนว่า
ปฏิทินจีน
เออ
ของคนจีน
ไปที่ ของคนจีนนะไม่สิ้นจีน
อืมค่ะ
ไปสิ้นจีนเขาก็เขาก็แจกมาให้นี่เลย
ค่ะ
คนว่าเลขมันก็อยู่หันตัวเลขมันไม่ยากหยังคนว่า
อืม
เอาทั้งสามสี่โซ่เลยตัวเลขหันคนว่ามันแม่นบ่ตัวมันมันก็ก็เลยแนมเห็นเลขนะหันนะ
อยู่ในปฏิทินนั่นบ่คุณลุง
ใน ในที่ขึ้นนะเขาว่าบางอย่างเขามาเปิดว่าเห็นอันนี้
สีใดหนอ เป็นสีใดบัดนี้
นะ
เป็นสีใด
สีดำ
เป็นสีดำ
อ่า
ค่ะ
มาเปิดก็เห็นอันนี้บ้านเลยว่าก็เลยมือไม้มาก็ขอกระเสียงมันพันดีเลยว่าเลขตัวนี้
อ๋อ เสียง
พันว่าเขาเอาหยังมาให้ข่อยมากองไว้เอาให้ข่อยผู้เดียวเขาว่า เอาโหลดเขาว่า
เอาหยังมาให้คุณลุง
เอาหยังมาให้เอา
จักอิหยังดอก
ของ
ห่อใหญ่พี่เอาโป่งไว้เอาเอาอยู่บ่เอาโลดพุ่นนะ
อ๋อเป็นห่อเป็นห่อบ่
มันห่อเออเอาโป่งให้ข่อยเสียงมาเลยตัวนี้ละ
ผู้มาบอกว่าเลขอยู่ในปฏิทินจีนนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายมานำกันทำงานมานำกันนั่นล่ะ
อืม
มาคนมันสิสิ้นจีนว่านี่
ค่ะ
เลขมันก็อยู่หันตัวคนน่ะ
เพิ่นมากันจักคนค่ะ
ผู้เดียวคือกัน
มาผู้เดียว
คนต่อคนผู้เดียวสองคนคนนั่นล่ะ
มา มานำกันกับลุงแปง
เออมานำกันมา
ย่างมานำกันแต่ว่าจักเป็นไผก็บ่รู้
มาสนท เออมาสนทนากันว่าเลขในปฏิทินจีนนั่นล่ะคนน่ะ
ค่ะ
อืม
ใช้ปฏิทินจีนใช้เด่นก็ว่ากูเคยเห็นปฏิทินจีนเสือแล้วคนนี่เด้คนน่ะมันก็พากันเปิดเบิ่งเปิดมันเขาก็เห็นตัวเลขว่า
บัดนี้
ข้อยก็เห็นเลข58บัด
เห็นเลขห้าแปด
ห้าแปด
เออ058โอ้258
สองห้าแปด
เออ
สองห้าแปด
เออบัดนี้มันมันแม่นอยู่บ่ข้อยว่าก็เลยถามถามถามแม่ใหญ่ว่าใช้ปฏิทินจีนมีบ่อยู่เรือนเรามีเพิ่นว่าเอามาเบิ่งบัดนี้ตรงกันพอดี
ค่ะ
โอ
เลย
สองห้าแปด
้ เอามาตรงกันพอดี
สองห้า ตรงกันสองห้า
ค่ะ เป็นสองถือสีใด
วันที่สิบหก
ลูก
สีดำ
เป็นสีดำ
จากในความฝันเห็นเลขสองห้าแปดในปฏิทินจีน
มาครับ
ตื่นขึ้นมามาค้นหาปฏิทินจีนเบิ่ง
ว่า โอ้ยังสอบไปแล้วว่าเบิ่งว่านี่มันมีอยู่บ่อยู่จีนมีแล้ว
ก็เห็นอีหลี
เห็นอีหลีสามตัวสี่ตัวพุ่น
ตรงกันพร้อม
เออ มันมันสี่ตัวมีศูนย์สองห้าแปดนะ
ศูนย์สองห้าแปด
อ๋อ
เออเลขสี่ตัวพุ่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปะ
ว่านี่ขอเลย
ปฏิทินปฏิทิ
ที่ทินจีนขอเลยว่าขอเลยเอาไปเสียงบ้านนี่เอาไปเสียงไว้ในหมู่นั้นเอาของมาให้จังว่าคุบมาให้กองใหญ่สิ
ค่ะปฏิทินจีน อืม
เอามาให้ทางนี้แน่ให้ทางนี้แน่เอามาให้หยังล่ะตัวเอามาให้แล้วพุ่นว่าเอาอยู่เอาเอาโลดเอาโลดพุ่นว่า
โอ้ เป็นห่อบ่ลุง
เป็นห่อขาวๆบักไง
โอ
คือห่อแพรคือห่อเขาอัดให้ตะกี้นะบักไงจุกๆเป็นจุกๆอืมมันโป่งปึ๊บเลย
้ ค่ะ อืมเป็น เป็น เป็นจุกจุกเป็นปุ่ม ค่ะกับเป็นปุ่มปุ่มแล้วก็ไปมัดเป็นจุกข้างเทิง
เออ นั่นคือเลขศูนย์มันบ่เขาว่า
ค่ะ อืมคือคือเลขศูนย์อีกเนาะ
มันก็จะเป็นมันก็
บัดนี้ในความฝันนั้นเห็นจักโตคุณลุง
เออเห็นสามเห็นสามโซ่
ในความฝันนั้นเห็นสามโตสองห้าแปด
เออ
แต่ว่าในความจริงมาเบิ่งแล้วเห็นสี่
สี่แล้วมันมัน
ศูนย์สองห้าแปด
ศูนย์สองห้าแปดเนาะ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
มันมันมัน
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ตรงกันเนาะคุณลุงเนาะ
มันตรงกันห่วยมัน
บัดนี้หลังจากที่ได้ตัวเลขมาแล้วก็มาเสี่ยงผันมาฝันดี
พันดี
ฝันมีคนเอาของมาให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเอามาให้
ให้บ่เห็นคนแต่ว่าเห็นคนป่าอยู่แต่บ่เห็นคนเขาปงไว้ปงไว้
เสียงปากเสียงเว้านั่นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคุณลุง
อืม
เป็นเสียงผู้หญิงนี่ล่ะแต่ว่าเอาโลดเอาโลดเพิ่นว่า
เอาโหลด เอาโหลดเพิ่นว่าแต่ว่าเหมือนเสียงผู้หญิงเนาะ
เออ เออเสียงผู้หญิงเป็นเสียงผู้หญิงนี่ล่ะ
เพิ่นเอามาให้จักห่อ
ห่อหนึ่งกับไหมหนึ่งยาวขนาดนี้ปงไว้ปงไว้แง่ที่มาส่องที่ไม้ก็ได้
เอามาไว้ให้อยู่เรือนเลย
ไว้เฮือนข้างๆนี่ล่ะ
อ๋อ
ก็มันโอ้ก็เลยบ่ยามเช้ามาเลยมาเบิ่งว่าว่าฝันก็เห็นมันอยู่เส้นจีนอยู่ไสสิมีวะถามแม่ยายเราว่ามีอยู่บ่มาอยู่เส้นจีนเอามาซะมีอยู่เสียแต้วให้อยู่ของวันปีใหม่เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพราะว่าเปิดเบิ่งตัวบัดนั้นไล่ๆๆของที่ศพมันก็มีอีหลี258 ฮ้วยตรงกันพอดีตัวนี่ว่ะ
อืม ค่ะ ศูนย์สองห้าแปด
เออเลขสี่โตว
ก็แสดงว่าฝันแม่นเติบเนาะคุณลุงเนาะ
มันนั่นก็
เพราะว่าออกจากความฝันมาเบิ่งในความจริงก็โตเดียวกันเป๊ะๆเลยเนาะ
มาฮอด ตัวเดียวกันแต่ว่านั่นบ่เคยมีปฏิทินจีนเด้บ่รู้เนาะ
ค่ะ
โอ
ปฏิทินจีนเพิ่น้
อือ
ค่ะ
ให้ของขวัญปีใหม่เนาะคุณลุงเนาะ
เออ เพราะว่ามันมีอยู่บ่เขาว่า
ก็ถือว่าคุณลุงฝันงวดนี้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะคุณลุง
ชัดเจนอยู่มาเบิ่งแล้วนี่ก็แม่นอีหลี
ค่ะ
แม่นตัวโตมันคือเก่า
ค่ะ
มันไปที่ก็แม่นตัวโตมันคือเก่า
ค่ะมาเบิ่งเลขปฏิทินกะ
อืมค่ะ
ตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
แล้ว
คุณลุงก็เอาตัวนี้ล่ะส่วนตัวมีเลขมากเพิ่มเติมอีกบ่คุณลุง
เตะยากจังหวะ โอ้ลูกบัก
บ่มีมีเท่านี้ละเห็นเท่านี้
เอาตัวนี้ล่ะเนาะ
นี่นี่ลุงนี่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 
ฝันคักฝันแห
นี่เบิ่ง
เออ
น่ปานนี้
ที่ละเบิ่ง
พันเห็น
เนาะ
ที่ละตัวจริงมันจังหวะเพิ่นถามป่าว่า
ก็คัก
อัน นี่นี่
อืมอีดีคือ
อืม
ตรงกันเนาะ
ตรงกันดีฮะ
ค่ะตรงกันเลยค่ะ
มาในเพิ่นว่าเจ้าเจ้าก็เห็นปฏิทินจีนบ่เพิ่นว่าย่ามมื้อเช้ามานะ
อาศัยดี
ให้ลุงถือที่ละ
ก็มีแล้วเนาะว่า
ค่ะ นี่ค่ะตัวเลขวันที่สิบหกค่ะท่านผู้ชม สิบหกมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ
ก็ตรงกันอีดี
ตรงกันแล้วพัน
ตรงกันแล้วต้นเรา
ค่ะ
สองห้า
ซื้อเราก็
ของ
แปดค่ะ
ตรงกันพอดีเราซื้อไว้คือกัน
เขาจะว่า เขาก็ซื้อไว้ตัวซื้อไว้พันดีอีกพันเขายังให้อีก
อ๋อ
ได้
เลย
ซื้อไว้
จักใบคุณลุง
สองใบ
ได้สองใบ
โอ
ซื้อไว้ก็นำมาแรงมากก็แห้งฝันดีฝัน
้
อันเออ
ว่าเขาเอาห่อมาให้
เอาใหญ่มาให้
เป็นเป็นเป็นหมกเป็นหมก
ได้แกะเบิ่งบ่
บ่บ่ได้แต่เขามาป้องหัวเขาเนี่ยอันหนึ่งนี่สิ
อืม
อันนี้มาป้องข้างนี่นั่งนั่งเขาสมาได้นี่ได้เขามาให้
ค่ะ ค่ะก็แสดงว่าตัวเลขของคุณลุงนี่อยู่แล้วล่ะเนาะคุณลุงเนาะ
เอออยู่รถ
ได้โชคได้ลาภแล้ว
เห็นหัวโตมันก็แม่นดี
เพิ่นบ่เคยเห็นปฏิทินจริงนี่อยู่ปฏิทินของ
ค่ะ ค่ะ ความฝันของคุณลุงก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
พันเท่านี้แล้วพันมันสั่นๆนี่ไงพันยาวเถื่อ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณลุงหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้คุณลุงโชคโชคหมานหมานร่วมกันค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ ลุงแปงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้สนทนากันเนาะค่ะได้เว้ากันเนาะค่ะว่าเลขปฏิทินจีนเนาะค่ะเพิ่นกะแนมไปเห็นเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะสองห้าแปดค่ะสองห้าแปดกะสี่ตัวเพิ่นกะแนมเห็นสี่ตัวกะศูนย์สองห้าแปดค่ะ ค่ะสิบหกมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ กะ ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของลุงแปงเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามก็เจคำขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ใส่กะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ